จากพระอาจารย์พบโชค ท่านเจ้าวาด วัดห้วยปลากั้งแห่งเชียงรายครับ
ยาทิสังวปเตพีชัง
นมัสการ
ตาทิสังวปเตพรัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น บุคคลทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี บุคคลทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ในโอกาสวันนี้ขอแสดงธรรมสั้นๆว่า ถ้าเอาน้ำร้อนไปลดกล้าไม้แล้วกล้าไม้ตายฉันใด การใช้อารมณ์โกรธเลี้ยงเด็กเด็กก็ตายฉันนั้น แล้วอยากให้ทุกคนในที่ได้ยินได้รับชมรับฟังตรงนี้ว่า อยากให้ทุกคนมีธรรมะเท่ากับพรมเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้านั้นไซโดนตีนแล้วตีนเล่าเหยียบแล้วเหยียบเล่าขยำแล้วขยำไล่ แต่ใครผ่านมันมาได้สะอาดทุกคน อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นข้อเสนียดจันไร อุปสรรคใดๆจงมาลายหายสิ้นคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา ดั่งแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเถิด